พ่อเฒ่ากับลูกเขยบาดนี่มื้อนั้นก็สีเขาแล้วแล้วละเหลือแต่เขาปลูกเขาเขากำนี่ละพี่น้องก็เจ้าก็มาเบิ่งอยู่ดอกว่าสิมาซอยนั่นล่ะผู้แม่เฒ่าก็มาหน้าน้ำมื้อนั้นพ่อเฒ่าก็ลูกเขยก็เฮ็ดนำกันเฮ็ดไปเฮ็ดยามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในมึงนี่เด้อไปตั้งแต่ลำมันสิลำท่วมมือกูเฮ็ดเวียกสีเข้ากระดอกกระเดียเด้มึงก็ได้
เออ
แล้วก็วินวินจังน้อยนะฟาดผู้เดียวได้เบิ่งเขาปลูกคุณเอามัดเขาฟาดแล้วกวาดเอามันบ่มีวี่พ่อเฒ่าว่าโอ้ยเฮ็ดจังนี่ล่ะหูจักคือละพ่อเฒ่าลูกเขยต้นไปหากวาดใบว่าต้นใบหกเออเออเกวาดออกไปแล้วคนโอ้ลูกเขยไปล่ำเพิ่นก็ฝากลูกเขยบอกลูกเขยซื้อส่งมาให้นะเฮ้ยมึงซื้อมาให้ก็ไว้ละเทศส่งซื้อไหมเจ้าพ่อเอ้ามึงเอาไว้ใส่ไว้ก็คือว่าเห็นอยู่ใส่เทศพะนะเอ้าก็ให้เฒ่าแม่เก็บไว้ให้แล้วนั่นดิไปถามเฒ่าแม่พุ่นเออพอดีละเทศอันฟาดส่งโอ้ยฟาดเข่าไปได้เดี๋ยวพอไปล่องส่งจะข้าวกันไปล่องไปล่องกันตัวเออเออเออทิศมึงซื้อสีใดมาสีแดงซื้อคือผู้สาวเจ้าละโอ้ยหาอย่างนี้คือเปล่าแห้งนะว่าแม่เฒ่ามึงแห้งมาอยู่ดิหาเว้ยไปแล้วบาดดิว่าจะไปล่องส่งไม่แล้วล่องส่งนะวะแห้งเมาอยู่นี่ปะนะเพิ่นว่าเออใครเนาะได้ลูกเคยดีดิซื้อส่งมาฝากว่าซื้อจังได้ไปคู่เขาเนาะพะนะเมียว่าเอ้ยไปแก้เสียให้หยังบาดล่องส่งฮะล่องส่งมาแก้เสียเท่าป้าอ๋อใส่ส่งกับว่าใส่เสียแล้วก็แก้ออกกับตัวใส่ส่งอยู่ใส่เท้านั่นนี่กระเป๋าละละเออได้ส่งเอาบุญแล้วบาดนี่เพิ่นว่าโอ้ใส่ได้ย้อนอีหลีไว้บักชิดนี่แม่มึงสีแดงพร้อมบาดนี่สีมักสีแดงละมากโลดเนาะเออสบายได้เท่าเดี๋ยวมีส่งแล้วส่งไม่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นว่าทิศทิศจังซี่เลยจังซี่เพิ่นว่าจังซี่เพิ่นว่าลองเบิ่งก็ได้ทิศลองเบิ่งกันนะพอเอ๊ะลองอยู่แล้วมึงว่าต้องห่วงนับชิดเอ๋ยเพิ่นนะได้ส่งแล้วก็ขึ้นไปเทิงเถียงพุ่นแล้วก้มใส่ส่งอยู่บักโดนเติบบุญได้บาดดิใส่ส่งบ่แล้วจักเทีย
เออ
โอ้ยยังไงคือเงียบคือมีแต่พ่ออยู่ดิโอ้ยมันก็ใส่ยากแน่นั่นเนาะส่งไม่เนาะหามึงปิดหน้าปิดหลังอยู่หันแล้วพอเถอะเอ๊ะเอ๊ะอยู่ดึงส่งนะจนลูกเขยเศร้าไม่แห้งโอ้ยเมื่อยทำมันล่ำได้ติบหลายร้อยแล้วดิ้นป่านนี่พ่อนะลูกเขยก็เลยทางกูเมียก็สงสัยอยู่นี่คือใส่ดุนแต่อยู่ดิมีแต่ผู้ถ่าเบิ่งนะมันเป็นแม่มันแนวใดก็อยู่นี่แฮะพอนะมันคือใส่ยาใส่ชาแต่เจ้าเด็กพอนะผู้ใดก็ห้องถามใส่ส่งนั่นแล้วเอ้าเป็นจังไดพ่ออยู่นี่ก็นั่นแล้วแท้อืมไปซื้อส่งร้านใดเนาะนี่โอ้ยพ่อก็นั่นแล้วแท้นุ่งส่งอ่ะนะแล้วแล้วทิศแล้วแล้วท่านพ่อว่าออกมาบัดนี้ฮะ ตั้งหลักกันในหามึงพะนะ เอ้าคือเป็นจังซั่นบาดนี่ มันแม่นตัวลูกซื้อมาจะบ่พอ มันมาสิบ่แม่นอยู่เดียว ผู้ใดก็เลี้ยวเบิ่งบาดนี่เบิ่งลงมาแล้วบาดนี่ คือเป็นล็อกจอกจังซั่นละพ่อบาดนี่ มันก็เป็นน้ำมึงกันตัวบักชิดพะนะ มันบ่ได้ตามกูสร้างเลยได้ชิดนี่มึงซื้อหยังไม่กูเนี่ยฮะพะนะ เอ้าก็ซื้อส่งตัวพอกระโปรงตัวนี้พะนะมึงซื้อว่าจ่ายบ่กระโปรงพะนะ กูบอกซื้อส่งขาสั่นมาโอ้ยกะกางเกงนั่นละพอกะส่งนั่นละนี่พะนะส่งแนวไหนคือว่ามีขาวะโอ้ยพี่ขาตั้งอยู่ทั้งหลังพี่เอาสิหามึงอีหลีบ่ชิดไหวเว้ยแม่นความมึงอีตัวนี้ขามึงพะนะ ทั้งเมียกับหัวกันเดียวกันแหละอยู่โอ้ยหามึงเอ้ย มึงเศร้าหัวอยู่นี่ได้บักชิด